สวัสดีทุกคน
เย
กลับมาพบกั้บ Bossum อีกแล้วสำหรับคลิป
นะจ๊ะ
reaction วันนี้วันพฤหัส
จะเป็นอะไรไปไม่ได้นอกจาก Road to Kingdom นั่นเอง
Road to Kingdom นั่นเองเมื่อกี้เราเพิ่ง react วงที่ 3 ไป สามารถดูได้ตรงนี้เลย
อ่ะสำหรับวงต่อไปวงที่ 4 แล้ว ซึ่งก็คือวง ONEUS นั่นเองจ้ะซึ่งวันนี้
One Us
ONEUS เอาเพลง Lit มาทำโชว์ในรอบนี้นะจ๊ะ หลายๆวีคที่ผ่านมาเนี่ย
เออ คือแบบ
อันดับคะแนนค่อนข้างต่ำ
ใช่
เพราะฉะนั้นรอบนี้เราแอบคาดหวังไว้นิดนึงว่า
เขาอาจจะแบบกระเตื้องขึ้น
อาจจะมีการต้องเตรียมโชว์อะไรออกมาเพื่อแบบดึงขึ้นมาได้แล้ว
ไปดูกันดีกว่า
กับเพลง Lit นะจ๊ะ
โอ
โอ้
มีความแบบ ดนตรีพื้นเมืองมาก
อืม
พื้นเมืองจริงๆนะเนี่ย โอ
อืม
้
อุ๊ย
ฮ่องเต้มาเลย
ชุดจัดเต็มมาก
เออ
โหแบ็คเยอะมาก
เออ เขาขนมาทั้งบริษัทเลยเหรอ
เฮ้ยดีว่ะ
อู้อู้อู้ อู้
เหมือนงานแสดงศิลปะวัฒนธรรมเกาหลีเลยอะ
เออ
คนนี้แรปดีนะ
อืม
อะไรอะ ปุ๊บ
อะไรอะ เหมือนแบบศาลเจ้าอะไรอย่างงี้เหรอ เขาแบบ
เอาแบบเกาหลีเกาหลีหน่อยอะ
เออ เกาหลีจ๋าประยุกต์อะพื้นเมือง
อืม อืม เขาชอบชุดนะเนี่ยชุดสวยนะ
อืม โอ้ยฮ่องเต้ฮ่องเต้
เออ
ฉันเขียนข้างหลังมากเลยอะ
คารวะ
โอ้
เหมือนดูแบบ ซีรีส์เกาหลีเลยนะ
เออ โอ้ยเขาเชิดสิงโต
เดี๋ยวคนนี้เป็นเมนูข้องไม่ใช่เหรอ แรปสุดเลยนะ
จริงเหรอ
เออ อุ้ย
โอ้
เป็นพระจันทร์เลือด้สีเลือดเธอ
โอ เปลี่ยนละเปลี่ยนละเปลี่ยนโทนละ
ขนลุกอุ้ยซอมบี้ป่ะ
เออ อ๋อ
อันนี้
Kingdom
Kingdom
เออ
อุ้ยถอดชุดถอดชุด
อู้ โอ้
รีมิกดีนะ
เออ
โอ้โห แน่นเวทีมากสุดมาก
เออ คือไม่ยอมแล้ว
โอ้โห สุดอะ
โอ้
มันนะเนี่ย
เออ
สนุกเลยเนี่ย อืม
โอ้
ว่ะ
โอ้ นึกว่างานปลายปีทุกคน
จัดใหญ่จัดเต็มแบบ
อะไรขนาดนั้นน่ะ
คนสุดมาสุดมันนั่งดูคอนเสิร์ตอยู่เลยอ่ะ
ใช่
เรียกได้ว่าเป็นอีกขั้นหนึ่งเลยของONEUSที่เราเคยเจอจาก2 วีก่อนเลยจริงๆ
ใช่เหมือนแบบคนละเวอร์ชัน
stage เอย backup เอยชุดเชิดเอยคือแบบดีมากจริง
ใช่ ไม่ใช่แค่แบบเพราะ backup เขาเยอะหรือว่ามีอะไรเยอะนะคือแบบเขาก็ถ่ายทอดอารมณ์ออกมาได้ดีด้ว่ยซึ่งเพลงเนี่ยก็รีมิกมาดีเนาะเอาแบบดนตรีพื้นบ้านมาผสมมาประยุกต์พูดถึงเรื่องพัฒนาการน้อง
ๆอืม ใช อืม
ก็คือแบบตั้งแต่ EP 1จนมาถึง Song of King
อืม
ก็คือแบบเรายังไม่ได้เห็นอะไรของน้องมากนะคือน้องยังไม่ได้โชว์ของหรือโชว์ศักยภาพของตัวเอง
ศักยภาพ
week นี้คือแบบใส่เต็มแล้วอะ
เนาะเชื่อว่าแฟน ONEUS น่าจะประทับใจ
แล้วเหมือนแบบโชว์นี้แบบคนเกาหลีก็น่าจะถูกใจอ่ะจบไปแล้วสำหรับ
ONEUS
ใครที่อยากจะดู reaction คลิปที่เหลือก็กดตรงนี้ได้เลยนะ
อือฮึ
หรือว่าจะเลือกดูที่ description เราแปะไว้
อือฮึ
สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้กับเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อน
บ๊ายบาย
อย่าลืมดูคลิปที่เหลือนะ